สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ ในแชท Messenger ของเรากันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน Messenger กันนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำปิดเสียงแจ้งเตือนแบบปิดบางแชทกันนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ ว่า วิธีการจะเป็นยังไงกันนะครับ เริ่มต้นนะครับมาที่ส่วนของ แชท Messenger นะครับที่เราจะต้องการ ปิดเสียงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราไปที่ส่วนของเครื่องหมาย i นะครับ ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาอย่างในหน้าของโปรไฟล์นะครับของเพื่อนนะครับ ที่เราจะต้องการปิดเสียงกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราเลื่อนลงไปในส่วนของด้านล่างๆกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกมาในส่วนของด้านล่างแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือน และเสียงกันได้เลยนะครับ ที่เป็นรูประฆังกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนการแจ้งเตือนและเสียงกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของการแจ้งเตือนและเสียงกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของ การแจ้งเตือนและเสียงเนี่ยเปิดอยู่นะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือก เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกในส่วนของปิดเสียงแจ้งเตือนในลักษณะไหนทั้งข้อความความรู้สึกและการโทรก็สามารถเลือกได้ครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะทำการปิดแบบทั้งหมดกันนะครับ ก็จะมี pop up แสดงขึ้นมากันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่จนกว่าฉันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คลิกตกลง หรือว่าจะเลือกเป็นอันอื่นก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการปิดเสียงแจ้งเตือนให้นะครับ เมื่อกลับเข้ามาดูในหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ปิดการแจ้งเตือนและเสียงจนกว่าคุณจะเปลี่ยนนะครับ ก็แสดงในหน้านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการปิดเสียง แจ้งเตือนแบบเลือกบางแชทในแชท Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ